คุณกำลังฟัง Better Health Better Life Podcast เรื่องราวสาระด้านสุขภาพ เพื่อช่วยให้คุณสุขทั้งกายสบายทั้งใจ โดยวิทยาลัยเซนต์หลุยส์ วิทยาลัยชั้นนำด้านสุขภาพ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน Better Health Better Life วันนี้พบกับดิฉัน รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ดวงเดือนศาสตรภัทร อาจารย์ประจำกลุ่มวิชาจิตวิทยา คณะจิตวิทยา วิทยาลัยเซนต์หลุยส์ ในเรื่องการดำเนินชีวิตใหม่ของนักเรียนนิสิตนักศึกษา ในการอยู่ร่วมกับโรคประจำถิ่นโควิด สิบเก้า ค่ะ ก่อนที่จะไปถึงการอยู่ร่วมกับโรคประจำถิ่นนั้นนะคะ จะต้องมีการเปลี่ยนผ่านจากโควิด สิบเก้า ซึ่งทุกคนต้องร่วมมือกันเพื่อควบคุมไม่ให้การแพร่กระจายเกิดขึ้นอีกนะคะ หรือมีการเปลี่ยนสายพันธุ์ และที่สำคัญยังพบว่านักเรียนอายุ หกถึงสิบเอ็ด ปีและ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีเนี่ยยังมีการฉีดป้องกันโรคโควิดในเปอร์เซ็นต์ที่น้อย อาจเนื่องมาจากคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องการให้ฉีด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ คือพบว่าหลังจากฉีดไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะเกิดอาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ โดยเฉพาะลูกชายค่ะ ที่พบมาก และยังมีอาการเจ็บหน้าอก ใจสั่น ซึ่งศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุธา กล่าวว่าเป็นอันตรายกว่าการติดโควิดเสียอีก ดังนั้นถ้าประเทศไทยเข้าสู่โรคประจำถิ่นจริงๆ ก็คงจะต้องรณรงค์ให้นักเรียนนิสิตนักศึกษา ฉีดวัคซีน โดยเฉพาะวัคซีนเข็มกระตุ้น ควรฉีดมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้นำโรคไปติดคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ซึ่งส่วนใหญ่ท่านเป็นผู้สูงวัย มีความเสี่ยงสูง อย่างไรก็ตามนายแพทย์ธีระวรธนารัตน์ อาจารย์คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก โดยเตือนว่าก้าวช้าๆ แต่มั่นคงและปลอดภัย ควรเป็นสิ่งที่กระทำ การควบคุมป้องกันโรคในขณะนี้ยังไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอ คือท่านพิจารณาที่ผลการวิจัยจากต่างประเทศที่พบว่า การมีนโยบายใส่หน้ากากในโรงเรียนเนี่ยช่วยป้องกันโควิด สิบเก้า ได้มาก ดังการวิจัยของแอนเจลิก อีและคณะจากสหรัฐอเมริกา เผยแพร่ผลการศึกษาในวารสารการแพทย์ ระดับสากล Pediatrics ในวันที่ เก้า มีนาคม สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ทำการศึกษาในหลายรัฐนะคะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ โดยมีนักเรียนถึง หนึ่งจุดหนึ่งสอง ล้านคน และบุคลากรในโรงเรียนอีก หนึ่งแส นห้าหมื่นเจ็ดพันหกสิบเก้า คนค่ะ พบว่าโรงเรียนที่ไม่มีนโยบายให้นักเรียนและบุคลากรใส่หน้ากาก จะมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ แพร่เชื้อมากกว่าโรงเรียนที่ให้ใส่หน้ากากถึง เจ็ดจุดห้า เท่า ในขณะที่โรงเรียนที่ใส่บ้างไม่ใส่บ้าง ไม่บังคับ จะมีความเสี่ยงติดเชื้อ แพร่เชื้อ มากกว่าโรงเรียนที่ให้ใส่หน้ากาก สองจุดหนึ่ง เท่า ผลจากการศึกษาในอเมริกานี้นะคะ สะท้อนให้เห็นถึงนโยบายการใส่หน้ากากในโรงเรียน กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม รวมถึงผู้บริหารโรงเรียน ทั้งภาครัฐและเอกชน ควรให้ความสำคัญกับนโยบายนี้นะคะ พร้อมกับควรรณรงค์และสนับสนุน กระตุ้นหนุนเสริมให้บุคลากรในสถานศึกษา และนักเรียนนิสิตนักศึกษาใส่หน้ากากอย่างถูกต้องและเหมาะสม เพื่อลดความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จะได้เข้าสู่โรคประจำถิ่นได้เร็วขึ้นค่ะ สำหรับการเรียนการสอนในบรรยากาศของโรคประจำถิ่น คาดว่าการเรียนการสอนจะเป็นแบบออนไซต์นั้น แต่ถึงขณะนี้วันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เดิมคาดว่าน่าจะเป็นบรรยากาศของโรคประจำถิ่น เพราะเดิมเคยกำหนดให้วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปรับโควิด สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่น ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ เนื่องจากยังไม่ผ่านเกณฑ์สำหรับเกณฑ์พิจารณาโควิดเป็นโรคประจำถิ่น คือข้อหนึ่งนะคะ ผู้ป่วยรายใหม่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น คนต่อวัน สอง อัตราป่วยตายน้อยกว่าร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง สาม เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลน้อยกว่าร้อยละสิบ สี่ กลุ่มเสี่ยงป่วยรุนแรงได้รับวัคซีนอย่างน้อย สอง โดสเนี่ยมากกว่าร้อยละแปดสิบ อันนี้จากกระทรวงสาธารณสุขนะคะ วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะนี้เราพบว่านักเรียนนิสิตนักศึกษายังติดโควิดอยู่ มหาวิทยาลัยจึงได้ใช้วิธีการสอนแบบผสมผสานหรือแบบไฮบริด คือสอนทั้งออนไซต์และแบบทั้งออนไลน์ ส่วนใครติดโควิดก็ให้หยุดไปรักษาเองนะคะ เหมือนกับเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ ให้ไปซื้อยาโมโนพิราเวีย หรือใครจะไปซื้อฟาวิพิราเวีย จากร้านขายยาที่เข้าโครงการมารับประทานเองที่บ้าน โดยมีระยะเวลาในการหยุดรักษาตัว เจ็ด วัน ฟังดูแล้วไม่น่ากลัวเหมือนตอนระยะโควิด สิบเก้า ระบาด แต่ถ้านักเรียนอายุยังน้อย คุณพ่อคุณแม่ต้องดูแลมากขึ้น เพราะเด็กไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ควรนำไปรักษาที่โรงพยาบาล รับยาแล้วก็กลับมารักษาตัวเองที่บ้าน แม้นักเรียนนิสิตนักศึกษาจะอยู่ในบรรยากาศของโรคประจำถิ่น แต่ก็ไม่สามารถจะประมาทได้ มันอาจจะกลับเข้ามาอยู่ในบรรยากาศของโรคโควิด สิบเก้า ถ้า ทุกคนไม่ช่วยกันดูแล รักษาระยะห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตร หรือลืมการใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือหรือใช้เจลเมื่อไปในสถานต่างๆ สัมผัสกับสิ่งที่เป็นสาธารณะ เช่นการขึ้นรถเมล์หรือรถไฟเป็นต้น หรืออยู่ในห้องแคบที่มีเครื่องปรับอากาศ ทำให้เชื้อโรคเนี่ยหมุนเวียนอยู่ในห้อง มักพบมากนะคะในโรงเรียนที่ติดเครื่องปรับอากาศ โรงเรียนควรจัดการให้มีการหมุนเวียนอย่างน้อย สิบ เท่าของปริมาณอากาศในห้อง นอกจากนี้ต้องสอนให้เด็กเล็กไอหรือจามโดยมีผ้าปิดหน้า หรือถ้าไม่มีผ้าปิดหน้าก็ให้ใช้แขนเสื้อปิดแทนก็ได้นะคะ อย่าลืมว่าแม้จะเป็นบรรยากาศของโรคประจำถิ่นก็ไม่ได้หมายความว่าโควิด สิบเก้า จะหายไปนะคะ แม้จะเป็นโรคประจำถิ่นก็ตาม แต่ก็เป็นบรรยากาศที่ทุกคนต้องระวังตัว ไม่เปิดโอกาสให้ติดโควิดได้ ด้วยเหตุนี้จึงคิดว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนการเรียนการสอน ให้มีระยะเวลาในการเรียนสั้นลง สร้างหลักสูตรที่กระชับสั้น ควรเป็นหลักสูตรแบบการจัดการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัย ซึ่งควรทำการสอนในลักษณะแบบบูรณาการกายกับจิตเข้าด้วยกัน เพื่อให้เกิดความเข้าใจในตนเองและผู้อื่น มีความสำนึกโลก คือมีทัศนะการมองโลกอย่างลุ่มลึก ด้วยมุมมองที่กว้างไกล ยอมรับความหลากหลายทางวัฒนธรรม มีการใส่ใจต่อประเด็นปัญหาโลกนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการใช้ทรัพยากรและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ทุกประเทศเนี่ยคะต้องมีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน นิสิตนักศึกษามองตัวเองเป็นพลเมืองของโลก สามารถแก้ปัญหาที่เป็นสถานการณ์ที่คาดไม่ถึง ครูควรฝึกให้นิสิตนักศึกษามีภาวะความเป็นผู้นำค่ะ และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ ครูควรสอนให้ผู้เรียนเรียนรู้แบบนำตนเอง หรือที่เรียกว่า self-directed learning ทั้งนี้ควรทำให้เป็นหลักสูตรที่หลอมรวมศาสตร์ต่างๆ และเน้นการนำเอาความรู้ออกไปใช้ยังชุมชน เพื่อพัฒนาชุมชน คุณครูควรเปลี่ยนเจตคติในการมองนิสิตนักเรียนนักศึกษาว่าพวกเขาควรเป็น คุณครูควรเปลี่ยนเจตคติในการมองนักเรียนนิสิตนักศึกษาว่าพวกเขาเป็นพหูสูตร ฝึกกระตุ้นให้พวกเขาได้คิด หรือมี mindset เปิดกว้าง คิดหลากหลาย คิดเป็นระบบ หรือคิดเป็นทีม ครูควรทำหน้าที่เป็น Facilitator ช่วยเหลือตะล่อมให้ความคิดของผู้เรียนออกมาดูดีนะคะ กระตุ้นให้ผู้เรียนมีการเรียนรู้ไปตลอดชีวิต คือเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ นอกจากนั้นก็ควรจะเปิดโอกาสให้ผู้สูงวัยเนี่ยนะคะ กลับเข้ามาเรียนหลังเกษียณได้ ทั้งนี้เพื่อให้เกิดทักษะใหม่ๆ จะได้นำมาพัฒนาตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งผู้อื่น ผู้เรียนต้องกล้าที่จะอยู่ได้ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นโรคประจำถิ่น หรืออาจกลับมาเป็นโรคโควิด สิบเก้า ก็ตาม ท่านผู้ฟังคะ สุขภาพที่ดีเนี่ยส่งผลให้ชีวิตเป็นสุข ติดตามรายการ Better Health Better Life จากวิทยาลัยเซนต์หลุยส์ได้ใหม่ในทุกวันพุธ สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
วิทยาลัยเซนต์หลุยส์ วิทยาลัยชั้นนำด้านสุขภาพ เปิดสอนหลักสูตรระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า ห้า สาม ศูนย์ สี่ สุขทั้งกายสบายทั้งใจในทุกๆวัน